ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคู่ของซุปเปอร์เล็กและนาบิลนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยชกกันแบบนอกรอบนะครับไม่มีเข็มขัดแชมป์อะไรเป็นเดิมพันนะครับชกกันในกติกาสามยกนะครับยกแรกนี่นาบิลยำใหญ่ใส่ซุปเปอร์เล็กนะครับแล้วก็ได้นับแปดนะครับแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าอัดซุปเปอร์เล็กนี่เกือบหามุมกลับไม่เจอนะครับดูครับซุปเปอร์เล็กนี่ทั้งโดนเข่าโดนหมัดโดนแข้งโดนศอกนี่เรียกได้ว่าโดนสารพัดอาวุธนะครับก้านคอก็โดนนะครับเรียกได้ว่าวันนี้นี่โอ้โหสู้นาบิลไม่ได้เลยนะครับความสูงความยาวของนาบิลนี่ถือว่าเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคสำหรับซุปเปอร์เล็กพอสมควรนะครับวันนี้ลูกเตะที่ว่าหนักๆก็ทำอะไรนาบิลไม่ได้นะครับเรียกได้ว่าคลำเป้าไม่เจอนะครับวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่านาบิลนี่แก้เกมมาเป็นอย่างดีนะครับวันนี้ก็ถือว่าชนะซุปเปอร์เล็กแบบชนิดที่ว่าทบต้นทบดอกเลยนะครับคำถามก็คือในไฟต์ต่อไปนะครับนาบิลจะเจอกับใครนี่นะครับปัญหานะครับเพราะว่าด้วยความสูงความยาวแล้วก็ฝีมืออันฉกาจฉกรรจ์แบบนี้นะครับใครนะครับจะมาดับซ่านาบิลนะครับรอติดตามครับ